はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมกลับสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรม Winter หรือก็คือกิจกรรมหน้าหนาวในปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันนะครับ ก็จัดว่าเป็นกิจกรรมใหญ่นะที่จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับการเก็บแต้มเอ่ยร้านแลกของเอ่ยเรื่องของตัวงานต่างๆ ซึ่งก็จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ก็จะขอเริ่มจากตัว task หรือก็คืองานก่อนกันละกันนะสำหรับตัวงานในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีงานพิเศษที่มันจะเป็นของอ่าทั้ง Daily Weekly แล้วก็ Limited Task นั่นเองนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากอันที่มันเป็น Limited ก่อนกันละกันเนอะสำหรับตัว Limited นะครับ เปิดมาเนี่ยมันจะมีงานอยู่ สอง งานที่เราสามารถทำได้เลยก็คือจะเป็นงานตัวนี้อันที่ หนึ่ง แล้วก็งานตัวนี้อันที่สองนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากงานตัวแรกงานที่หนึ่งขีดหนึ่งก่อนกันละกันนะสำหรับงานที่หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ มันจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดีนะครับ ก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ดูแลเรื่องของตัวกิจกรรมกันอยู่แล้ว แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการอัปเดตภูมิภาคที่ สอง เข้ามาแล้วก็คือจะเป็นฝั่งรีเทมนะครับ เอ็น พี ซี ชังดีเนี่ยก็จะอยู่ทั้ง สอง เมืองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Central City แห่งนี้ หรือว่าจะเป็น Retem City เนี่ยก็สามารถไปเจอกับ เอ็น พี ซี อาชังดีได้นะครับ ก็จะคุยที่ไหนก็ได้เลยนะ ขอแค่ไปคุยสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นไอเทมบัตรใบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อว่า Tiger Dual Horn ซึ่งนี้จะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้งานเขาลายเสือ สอง อันเนี่ยได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้มา หนึ่ง ใบนะ แล้วก็เมื่อเราทำงานที่หนึ่งเขตหนึ่งผ่านปุ๊บ ก็จะเป็นการปลดล็อกงานที่หนึ่งขีดสองออกมานะครับ คือได้มันจะเป็นงานแบบต่อเนื่องนะ ก็คือให้เราทำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็เป็นการปลดล็อกอันที่ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นงานที่หนึ่งขีดสองกันละกันนะสำหรับงานที่หนึ่งขีดสองนะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปเก็บอาผักของตัวกิจกรรม Winter ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า Winter อ่า Winter Damu Pop โหนะครับ หรือ Winter Cozy Lion ซึ่งได้มันจะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือไอเทมผักที่เราสามารถไปตามเก็บกันได้ ซึ่งจะอยู่ในโซนที่เป็น section แบบสำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง แอริโอ หรือว่าฝั่งรีเทมเนี่ย ก็สามารถเจอได้ทั้ง สอง ที่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถไปวิ่งตามหากันได้เลยนะครับ ขอแค่ไปเก็บไอเทมตัวเนี้ยไม้ครบทั้งหมดห้าอันก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวของรางวัลไหนดูซิสำหรับตัวของรางวัลนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเงิน หนึ่งพัน เอ็น เมเซนต้า หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แต้ม Seasonal Point เนี่ยอีก สองร้อยห้าสิบ แต้มด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นงานที่หนึ่งขีดสองนะ ถัดมางานที่หนึ่งขีดสามนะครับ งานที่หนึ่งขีดสามเนี่ยจะเป็นงานที่ให้เราไปให้อาหารตัว Legion มานะครับ แล้วก็ให้ทำการเพิ่มแต้มเนี่ยไปให้ถึง สี่ร้อย แต้มด้วยกันนะครับ ก็คือขอแค่ทำการใส่เทมเข้าไปให้ถึง สี่ร้อย ก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้แล้ว แต่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ ก็คือด้วยความที่ตอนเนี้ยหลายๆคนก็จะไปอยู่ที่ภูมิภาคใหม่ที่แบบเป็นฝั่งทะเลทรายดีเทมใช่ไหมอันนี้ผมขอแนะนำว่าให้ไปให้อาหารมานะครับ กับฝั่งแอริโอที่มันจะแบบกำลังหิวอยู่นะ ก็คือถ้าหากว่าเรามาดูในแผนที่ สำหรับแผนที่นะครับเราเห็นว่าม้าบางตัวเนี่ยมันจะมีอักษร Z ขึ้นมาหรือก็คือมันหลับอยู่หรือก็คือมันกำลังหิวนั่นเองนะครับคือมักที่แบบว่ามันกำลังหิวเนี่ยเวลาให้ item มันจะมีการเพิ่ม buff ที่เยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับอย่างเช่นอาที่ผมไปลองเนี่ยผมให้อาหารที่แบบมันเป็นผักของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับให้แค่ชิ้นเดียวอะแต้มมันพุ่งไปถึง สามร้อยหกสิบ แต้มกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ไปหา Region Mark ที่กำลังนอนหลับกำลังหิวอยู่เนี่ยแล้วก็ให้ item ไปมันจะมีการบวก bonus point เนี่ยให้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถใส่เข้าไปเนี่ยจนกว่าจะครบ สี่ร้อย แต้มก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้กันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็คือจะมีเป็นเงิน หนึ่งพัน เอ็น เซนต้า หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แต้ม Seasonal Point เนี่ยอีก สองร้อยห้าสิบ แต้มด้วยกันนะครับก็จะเหมือนกับงานเมื่อกี้นี้เลยนะอ่าถัดมาจะเป็นงานที่หนึ่งขีดสี่นะครับงานที่หนึ่งขีดสี่เนี่ยจะให้เราไปกำจัด monster ที่มีการติด symbol นั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็น Seasonal Enemy นะซึ่งสำหรับในครั้งนี้นะครับ Seasonal Enemy เนี่ยมันจะอยู่ในทุกที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าพื้นที่ที่แบบเป็นโซนสำรวจเอ่ยพื้นที่แบบโซนต่อสู้เอ่ยแล้วก็ทั้งฝั่ง Area ฝั่ง Retem เนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถเจอกับ monster ที่เป็น Seasonal Enemy เนี่ยได้ทุกที่เลยนะครับขอแค่กำจัดมาให้ครบทั้งหมด ห้าสิบ ตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้กันแล้วนะครับส่วนของรางวัลก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะก็คือจะมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเงิน หนึ่งพัน เอ็ม เซนต้า หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แต้ม Seasonal Point เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน อาแต้มด้วยกันนะครับโอเคอันนี้คือจะเป็นงานที่หนึ่งขีดสี่นะแล้วก็ถัดมานะครับงานสุดท้ายงานที่หนึ่งขีดห้าก็คือจะเป็นงานที่เงื่อนไขแรกเนี่ยจะให้เราไปกำจัดตัว Dead Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dead Enemy ที่ไหนก็ตามเราก็สามารถเจอเรื่องเกี่ยวกับ Dead Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์ทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นภูมิภาคฝั่งทะเลทรายนะครับเราจะได้เจอกับ Dead Enemy ตัวใหม่ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยก็คือมันจะเป็นตัวเรนุสุหรือก็คือมันเป็นหนอนทะเลทรายนั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณอาโซนตรงกลางของรีเทมแล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านบนขวาใกล้ๆกับตัวพีระมิดเลยนะครับคือถ้าหากว่าเรามาเจอในช่วงเวลากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถมาเจอบอสตัวนี้ได้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว Dead Enemy นั่นเองนะครับก็ขอแค่ไปกำจัด Dead Enemy ตัวไหนก็ได้นะแค่แค่แค่ตัวเดียวก็พอแล้วแล้วเราก็จัดเสร็จแล้วปุ๊บให้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้เพื่อเป็นการอาจบในเรื่องของงานตัวนี้นะครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยก็คือจะเป็นเงิน หนึ่งพัน เอ็น เซนต้า หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ หนึ่งพัน Seasonal Point นั่นเองนะครับอันนี้คือชุดงานแบบอันงานที่หนึ่งนะก็คือ หนึ่งขีดหนึ่ง ไล่ไปจนถึงงานที่ หนึ่งขีดห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูงานที่สองกันดีกว่าสำหรับงานที่สองนะครับมันจะเป็นงานที่ให้เราไปตามเก็บ Mischief Symbol ทั้งหมด สิบ จุดที่อยู่ในตัวเมือง Central City แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามนี้เลย และนั่นก็เป็นตำแหน่งของมีซิมซิมโบทั้ง สิบ จุดที่อยู่ในตัวเมืองเซ็นทรัลซิตี้แห่งนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราหาจนครบแล้วปุ๊บ ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะครับ จะมีเป็นเงิน หนึ่งพัน เอเมเซต้า หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แต้ม Seasonal Point สองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ แล้วก็ยังมีไอเทมด้วยนะ ก็คือมันจะเป็นตัว Tiger Dual Horn นั่นเองนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นบัตรที่ให้เรากดใช้งาน สอง ครั้งนะครับ ก็คือเราได้มา สอง อันนะก็คือจะเป็นจากงานอันแรก แล้วก็งานที่สองเนี่ยจะรับตัวไอเทมที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งานทั้งสองใบปุ๊บ เราจะสามารถใช้งานเข่าเสือเนี่ยได้กับทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเรานั่นเองนะครับ อ่านี่คืองานส่วนของตัว Limited Task นะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูตัว Daily กันสักหน่อยนะครับสำหรับตัว Daily กับ Weekly เนี่ยมันจะมีงานของตัวกิจกรรมในครั้งนี้อยู่ด้วย ซึ่งก็จะเป็นงานอันนี้สำหรับตัว Daily นะครับ ซึ่งสำหรับตัว Daily เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขไปในแต่ละวันเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปเก็บตัว Winter Cozy Lion เนี่ยทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นแต้ม Seasonal Point เนี่ยเก้าร้อย แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็บางวันเนี่ยมันจะมีงานที่ให้เรากำจัดในเรื่องของตัว monster บ้างอย่างเช่นกำจัด monster seasonal เนี่ยให้ครบทั้งหมด สามสิบ ห้าสิบ ตัวอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเงื่อนไขอันนี้ก็ขอให้ไปตรวจสอบกันดีๆก็แล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับ Daily เนี่ยมันจะมีงานของตัวกิจกรรมแค่อันเดียวนะ แล้วก็ถัดมาส่วนของ Weekly Task สำหรับตัว Weekly Task นะครับ มันจะมีงานของตัวกิจกรรมเนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง งานด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็น สอง งานนี้ โดยงานอันแรกเนี่ยมันจะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัดตัวแรปปี้ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ No Rudy Lappy ก็ให้เรากำจัดตัวแรปปี้อันเนี้ยมาให้ครบทั้งหมด ห้า ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของ Weekly Task อันแรกแล้วนะครับ โดยจะได้รับของรางวัลเนี่ยเป็นเรื่องของตัวแต้ม Seasonal Point เจ็ดพัน แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่สองของตัว Weekly มันจะเป็นงานที่ให้เราไปลงในเรื่องของตัว Urgent Quest นะครับ ซึ่งจะเป็น Urgent Quest จากที่ไหนก็ได้อ่าอะไรก็ได้เลยนะ คือจะเป็นฝั่ง Area เอยฝั่ง Retem เนี่ย ก็นับในการผ่านเงื่อนไขทั้งหมดเลยนะครับ ขอแค่ผ่าน Urgent Quest หนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของงานตัวนี้แล้ว ส่วนของรางวัลก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ มันจะเป็นแต้ม Seasonal Point เนี่ย เจ็ดพัน แต้มด้วยกันนะ อันนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัว Daily Task Weekly Task แล้วก็ Limited Task นะครับ ซึ่งสำหรับตัว Daily เนี่ยมันจะรีทุกวันเลยนะ Weekly เนี่ยก็จะรีสัปดาห์ละครั้ง ก็คือจะรีตอนวันพุธนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Limited Task นั้น มันจะอยู่ยาวๆตลอดทั้งกิจกรรมเลย ซึ่งเราก็สามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะครับโอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านแลกของของกิจกรรมในครั้งนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะขอพูดถึงตัวแต้มที่ใช้ในการแลกของก่อนกันละกันนะสำหรับวิธีการเช็คนะครับ ก็แค่ทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็ดูตัวหน้าซ้ายตรงนี้นะครับ ว่าตอนเนี้ยเรามีอยู่กี่แต้ม แล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เราจะสามารถเก็บแต้มได้อีกเท่าไหร่นั่นเองนะครับ คือสำหรับตัวกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะเหมือนกับครั้งก่อนนะที่เราสามารถเก็บแต้มได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการได้รับแต้มนั้นก็คือสามารถได้รับจากการทำตัว task ก็คืองานเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะได้รับจากการที่เราไปกำจัด monster หรือว่าไปลงเรื่องเกี่ยวกับตัว Urgent Quest นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องการได้รับเกี่ยวกับตัวแต้มเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัว monster เลยนะว่าเป็น monster แบบเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เป็น mini boss เป็นตัวบอสหรือว่าเป็นแบบระดับสูงๆเนี่ยมันก็จะเป็นการได้รับแต้มที่เยอะขึ้นไปตามชนิดของตัว monster นะครับ โดยที่ไม่ได้สนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลเวลเลยนะ ถึงแม้เป็น monster ตัวเดียวกันแต่เลเวลต่างกันเนี่ยแต่ตัวแต้มก็ได้รับเท่ากันอยู่ดีนั่นเองนะครับ ซึ่งแต้มเนี่ยมันจะเป็นการได้รับเพิ่มก็จะขึ้นอยู่กับอ่ามันเป็นแบบเป็น rare enemy หรือเปล่าแบบเป็นตัวสีเงินตัวสีทอง เป็นบอสระดับ dead enemy หรือว่าบอสระดับ gigantic เนี่ยก็จะรับในเรื่องของตัวแต้มที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับประมาณนี้นะอ่าแล้วก็จากนั้นนะครับเราได้แต้มมาปุ๊บเราก็สามารถมาคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้ได้ก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ดูแลในเรื่องของตัวกิจกรรมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวเมือง Central City นะอ่าเราก็มาคุย จากนั้นก็จะมีหัวข้อขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกหัวข้อแรกไปเลยจะเป็นหัวข้อที่เราสามารถนำตัวแต้ม Seasonal Point เนี่ยมาทำการแลกในเรื่องของตัวไอเทมได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง list ของตัวไอเทมเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็อ่ามันจะมีไอเทมที่เราสามารถเอาตัวแต้มเนี่ยมาทำการแลกได้ แล้วก็จะมี limit ในการแลกเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับของไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นของด้านบนนะ ก็คือจะเป็นอย่างเช่นที่เป็นรูปร่างของตัวมาร์กเนี่ยให้กลายแบบเป็น winter แบบมินิจะมีเรื่องของตัวสแตมแลปปี้ยูคิดารุมะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสแตมลายนี้ ถ้าใครต้องการเนี่ยก็สามารถเก็บแต้มมาทำการแลกกันได้เลยนะครับ จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว accessory ที่แบบเป็นพรมลายเสือเอยเรื่องเกี่ยวกับแต้ม Star Gem บัตร Special Scratch แล้วก็เรื่องของตัวอาวุธในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธตัวนี้ที่จะมีชื่อซีรีส์ว่า Tempesta ซึ่งอันนี้จะเป็นอาวุธอาร์เรนที่ระดับ ห้า ดาว แล้วก็เป็นอาวุธธาตุลมกันด้วยนะครับ ส่วนตัว R of Potential หรือก็คือตัวออฟทอง ซึ่งออฟทองนะครับ อันเนี้ยมันจะเหมือนกับอาวุธธาตุก่อนอันนี้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุแข็ง หรือว่าอาธาตุสายฟ้าเนี่ย เอฟเฟกต์ของมันจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ตัวไอด้านบนขวาก็กดกันได้เลยสำหรับคนที่ต้องการรู้เอฟเฟกต์นะนะ แล้วก็สำหรับตัวอาวุธซีรีส์เทมเพสตาอาวุธธาตุลมอันนี้นะครับ มันจะมีอาเป็นตัวอาวุธซอส มีอาวุธ Partisan Knuckle คาตานะ Dual Blade Assault Rifle Grenade Launcher Bullet Bow Rod Talis แล้วก็ Jet Boot นะครับ คือจะมีแค่ สิบเอ็ด ตัวเท่านั้นนะ ส่วนอันที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย ก็คือจะไม่มีในเรื่องของตัวอาวุธธาตุลมนะครับ แล้วก็หากว่าเราแลกแต่ราคาตรงนี้เนี่ย เราจะได้รับอาวุธธาตุลมที่มันจะเป็นบวก ยี่สิบห้า มาให้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยก็คือจะมีพวกเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่หลอด augment เออใช่หลอด augment สำหรับตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นอา Wind Vigor นะ ซึ่งนี่มันจะเป็น augment ที่ถ้าหากว่าเราไปตี monster ที่แบบเป็นการแพ้ธาตุลมเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม damage มากขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Alpha Lector เอย N Grinder แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว N Augment Success บวก สิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ ก็สามารถอาทำการเก็บแต้มมาแลกกันได้ ซึ่งสำหรับไอเทมทั้งหมดของตัวกิจกรรมในครึ่งแรกนี้นะครับ ถ้าหากว่าให้รวมทั้งหมดเลยนะ เราต้องใช้แต้มที่เยอะถึง ห้าแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย แต้มนะครับ เรียกได้ว่าถ้าจะเป็น limit ของตัวกิจกรรมกันเลยนะ คือกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถเก็บแต้มได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มต่อสัปดาห์ใช่ไหม แล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ มันจะมี สี่ สัปดาห์ หรือก็คือเราสามารถเก็บแต้มได้เต็มที่เนี่ย ก็คือจะเป็น หกแสน แต้ม เพราะฉะนั้นไอเทมตรงเนี้ยก็คือสามารถได้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ กิจกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ช่วง ซึ่งพอถึงช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มไอเทมเข้ามาในราคาตรงนี้ด้วย ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะต้องแลกอะไรดี อะไรที่แบบว่าเราไม่ควรแลก เพราะว่าเดี๋ยวตัวแต้มเนี่ยมันจะเกินนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามีการอัปเดตครึ่งหลังมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Title หรือก็คือระบบฉายากันบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับตัวระบบฉายาที่ว่านี้เนี่ย ถ้าหากว่าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆ มันก็คือเป็นระบบ Achievement นั่นเองนะครับ มันจะเป็น Achievement ของตัวเกมที่มันจะให้เราสามารถทำเงื่อนไข และเมื่อทำผ่านแล้วปุ๊บ ก็จะมีของรางวัลที่เป็นทั้งชื่อฉายา แล้วก็จะมีเรื่องของรางวัลต่างๆกันด้วยนะครับ และมันจะมีเงื่อนไขที่เป็นของกิจกรรมในครั้งนี้อยู่ด้วยนะ อ่า เราก็ไปหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็มาดูที่หัวข้อของฉายาตรงนี้นะครับ แล้วก็สลับตรงบริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยให้เรากดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ มันจะเป็นหัวข้อของแบบ Limited หรือแบบมันเป็นฉายาที่จำกัดแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะ และมันก็จะมีเงื่อนไขอันนี้ที่แบบเป็นของตัวกิจกรรม Winter นะครับ กับเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับ Mischief Symbol เนี่ยให้ครบทั้งหมด สิบ จุดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเงื่อนไขตัวเดียวกับของ R Limited แท้เลยนะ หรือก็คือถ้าหากว่าเราสามารถทำ Limited แท้ผ่านได้ ก็จะผ่านเงื่อนไขอันนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองนะครับ ของรางวัลก็คือจะเป็นฉายาที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฤดูหนาว แล้วก็จะมีไอเทมที่แบบเป็นบัตร เอส จี ใบนี้นะครับ เอส จี ห้า เอส จี เนี่ยจำนวนหนึ่งใบด้วยกันนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นเงื่อนไขอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปเก็บ ตัวแต้ม Seasonal Point เนี่ยให้ครบทั้งหมด สามแสน แต้มด้วยกันนะครับ แต่ก็จะบอกไปนะว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เราเก็บแต้มได้เต็มที่เนี่ยคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้ม หมายความว่ามันเป็นเงื่อนไขที่อย่างเร็วสุดเนี่ยเราต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็คือ อา สองสัปดาห์ในการทำเงื่อนไขตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหากใครที่เวลาไม่ได้เล่นเยอะเนี่ยเราก็เล่นในสัปดาห์แบบว่าเล่นได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้เก็บให้ได้ประมาณสัก อา เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น แต้มต่อสัปดาห์ ก็จะสามารถผ่านเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ได้ครบ สามแสน แต้มนั่นเองนะครับ คือมันเป็นเงื่อนไขประมาณว่าในช่วงเวลากิจกรรมตลอด สี่ สัปดาห์นี้เนี่ยทำการเก็บแต้มให้ครบ สามแสน แต้มให้ได้ ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ของรางวัลก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวฉายาเอ่ย เรื่องของตัวบัตร เอส จี ห้า เอส จี ticket หนึ่งใบเหมือนเดิม แล้วก็จะมีสิ่งนี้ด้วยนะครับมันจะเป็น camo พรางอาวุธนะ อันนี้คือ camo นะครับที่เราสามารถใช้ได้กับตัวอาวุธทุกตัวเลย แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บางอันเหมือนกัน ซึ่งเนี่ยมันจะเป็น camo ของตัวอาวุธธาตุลมนะครับเทมเพสตาซึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกอาวุธแต่ยกเว้นที่เขียนข้างล่างตรงนี้ ก็คือจะเป็นอาวุธ Wire Lance Twin Dagger Double Saber Gun Slash Twin Machine Gun Wand แล้วก็ไม้แท็กนะครับ ก็คือ เจ็ด อาวุธนี้เนี่ยคือ เจ็ด อาวุธที่เราไม่สามารถใช้ camo ตัวนี้ในการพังมันได้ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่อยากได้ camo อาวุธชิ้นนี้ ก็อย่าลืมทำการเก็บแต้มให้ครบ สามแสน แต้มในช่วงระยะเวลากิจกรรมตลอด สี่ สัปดาห์นี้ด้วยก็แล้วกันนะเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Region Mark กันบ้างนะครับสำหรับ Region Mark ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยน skin แบบว่าเป็นการใส่ชุดกันหนาว แล้วมันก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวบูธที่เป็นของตัวกิจกรรมกันอยู่ด้วยนะครับ คือบูธอันนี้เนี่ยมันจะเป็นบูธแบบ all หรือก็คือเป็นบูธที่อยู่อันข้างบนสุดที่เป็นสีเหลืองอันนี้นะครับ คือเนี่ยมันจะเป็นบูธที่กับให้กับทุกคนนะ เพียงแต่ว่าจะทำงานก็ต่อเมื่อ mark ตัวนี้อิ่มแล้วนั่นเองนะครับ คือถ้าว่าข้างบนเนี่ยมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะมีการเพิ่มบูธตรงส่วนนี้ให้ ซึ่งอันนี้นะครับแต่ละโซนก็คือเป็นฝั่งของ แอ แอล กับ รีเทม เนี่ยมันจะ buff สามตัวที่เหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นการ buff ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เพิ่ม rare drop นั่นเองนะครับ โดยจะกระจายกันไปออยู่ที่ mark แต่ละตัวก็คือมี สาม ตัวด้วยกันนะ อย่างเช่นฝั่งรีเทมตอนนี้นะครับฝั่งรีเทมตอนนี้เนี่ยฝั่งทิศตะวันตกนะครับ มันจะเป็น Region Mark ที่เป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งทางทิศเหนือเนี่ยมันจะเป็น อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งทางทิศใต้ตรงนี้ก็จะมี Region Mark ที่เพิ่ม rare drop นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ คือตามปกติอ่ะมันจะมีแค่นี้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวกิจกรรมพอดี เขาก็เลยมีการเพิ่ม buff ที่เป็น Seasonal Bonus ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็น buff ที่ถ้าหากว่าทำให้ buff ตัวเนี้ยมันมีการแบบเต็มหลอดขึ้นมาได้ มันจะมีการเพิ่มโบนัสที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจอ Seasonal Enemy เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจุดนั่นเองนะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลา peak ๆเนี่ยก็คือ Legend Mark ทั้ง สาม ตัวทำงานพร้อมกันเลย มันจะมีการเพิ่ม buff ที่เป็นการเจอ Seasonal Enemy เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเจอกันแบบเยอะมากๆเลยนะ คือที่บอกด้วยก่อนว่า monster ที่มีการติดสัญลักษณ์ symbol ของตัวกิจกรรมนะครับ มันไม่ได้แบบเป็นการติดทุกตัวนะ บางตัวมันก็แบบไปตามปกติที่แบบไม่ได้มีการติดในเรื่องของสัญลักษณ์อยู่เหมือนกันด้วย แต่ว่าถ้าหากมีการทำให้ mark พวกเนี้ยสามารถทำงานในเรื่องของตัว boost ได้ มันก็จะมีการเพิ่มโอกาสเจอในเรื่องของตัว Monster Seasonal Enemy เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจุดนั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกิจกรรม Winter สอง พันยี่สิบสอง นะครับ มาสู่กันครั้งหนึ่งนะ ก็เริ่มจากตัว task หรือก็คือตัวงานนะครับ มันจะมีงานที่อยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับ Daily หรือก็คืองานรายวันเนี่ยอยู่หนึ่งตัว ก็คือจะเป็นงานอันนี้นะครับ ที่มันจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะบางวันก็อาจจะแบบเป็นการกำจัด monster บ้าง เก็บของบ้างก็ลองอ่านเงื่อนไขกันดูถัดมาจะเป็น Weekly หรือก็คืองานรายสัปดาห์ที่จะดีทุกวันพุธนะครับ จะมีอยู่ สอง ตัวก็คืองานที่ให้เรากำจัดแรปปี้ของตัวกิจกรรม แล้วก็ลง Urgent Quest ถัดมาจะเป็น Limited Task Limited Task ก็คือจะเป็นงานที่ หนึ่ง กับงานที่ สอง นะครับ เออใช่อันนี้ลืมบอกไป งานที่อยู่ในหัวข้อ Daily Weekly แล้วก็ Limited Task อันที่ สอง ที่ให้เราเก็บมีชิป symbol นะครับไองานพวกนี้เนี่ยมันคืองานที่เราทำได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ หมายความว่าจะไม่สามารถทำซ้ำได้ถ้าหากว่ามีการเล่นหลายตัวละครนะ แต่ว่าถ้าหากเป็นงาน Limited Task อันที่ หนึ่ง นะครับ ก็คืออันที่หนึ่งขีดหนึ่งจนถึงหนึ่งขีดห้าเนี่ย มันคืองานที่เราสามารถทำแยกรายตัวละครได้ ก็คือเรายังสามารถทำซ้ำแล้วก็รับของรางวัลซ้ำได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเงิน e n m e n c e n t a อี เอ็กซ์ พี เรื่องของตัวแต้ม Sentinel Point เนี่ยก็คือสามารถทำซ้ำวนกันได้เรื่อยๆ แล้วก็รวมไปถึงตัวไอเทมด้วยนะ งานอันแรกนะครับที่เราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัว Tiger Dual Horn ที่แบบว่าเงื่อนไขง่ายๆ แค่ไปคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ย มันก็ผ่านงานนี้แล้วใช่ไหมไอเทมตัวนี้นะครับเราสามารถทำการปั๊มได้เรื่อยๆ ตามจำนวนตัวละครของเราเลยนะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอะเราใช้ไอเทมตัวเนี้ยแค่ สอง อันก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีการได้รับชิ้นที่ สาม สี่ ห้า เข้ามาเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เอาไปขายก็ได้นะ คือถ้าหากในอนาคตแบบมีการอะไรนะจบของกิจกรรมนี้ไปแล้วมีคนอยากได้เนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาซื้อก็เป็นได้นะครับ ก็ลองไปปั๊มขายกันดูกันละกันเนอะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวแต้ม ในเรื่องของตัวแต้มนะครับ สามารถเก็บได้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มต่อสัปดาห์ กิจกรรมมี สี่ สัปดาห์รวมกันก็จะเป็น หกแสน แต้มนะครับ ซึ่ง หกแสน แต้มตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ทำการแลกของได้ แต่ก็จะบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะให้แลกทั้งหมดเนี่ยมันก็ปาไป ห้าแสน แต้มแล้วใช่ไหมบวกกับว่าเดี๋ยวกิจกรรมในช่วงครึ่งหลังหรือก็คือผ่านไป สอง สัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตอีกอันอีกรอบนึงที่จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับไอเทมชิ้นใหม่เข้ามา ซึ่งมันก็น่าจะมีการใช้แต้มที่เยอะกว่า หกแสน แน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการคิดดีๆนะครับว่าเราควรจะได้อะไรดีไม่ได้อะไรดีก็อย่าลืมคิดกันด้วยกันละกันเนอะอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีการอัปเดตช่วงครึ่งหลังมาแล้วเนี่ยมันจะมีการเพิ่มในเรื่องของตัวงานเข้ามาด้วยนะครับคือมันจะมีงานทั้งเรื่องเกี่ยวกับอ่าทั้ง Daily Weekly เข้ามาใหม่ในช่วงครึ่งหลังก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งกันละกันเนอะแล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวฉายาฉายาจะมีอยู่สองตัวนะครับคือฉายาที่ให้เราเก็บตัว Magic Symbol แล้วก็ฉายาที่จะให้เราทำการเก็บแต้มให้ครบ สามแสน แต้มก็จะได้รับเรื่องของตัวคาโมพาวุธมานั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็น Region Mark Region Mark นะครับก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับการเจอเรื่องของตัว Seasonal Enemy เนี่ยง่ายขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจุด แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตามแต่ละภูมิภาคนะครับไหนดูแผนที่หน่อยซิ สำหรับตัว Region Mark นะครับจะบอกไปว่าแต่ละที่เนี่ยมันจะมีการเพิ่มบูนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจุดใช่ไหม ซึ่ง Region Mark นะครับ มันจะไม่ข้ามโซนกันนะ ก็คือถ้าเป็น Region Mark ที่เป็นฝั่ง Area เนี่ย ก็จะ boost แค่ฝั่ง Area เท่านั้น มันจะไม่สามารถไป buff ให้กับฝั่ง Retem ได้ แล้วก็ฝั่ง Retem ก็ไม่สามารถมา buff ให้กับฝั่ง Area ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตรวจสอบในเรื่องของ Region Mark กันดีๆนะว่าเออตอนนี้เนี่ย Region Mark ตรงไหนแบบมีการทำงานอยู่ไหมฝั่งนี้ทำงานครบ สาม ตัวหรือเปล่า ถ้าหากว่าทำงานครบ สาม ตัวเนี่ยเราไปฟาร์มมันจะคุ้มค่ามากเลยนะครับเรียกได้ว่าเก็บแต้มใส่ห้าแบบได้ง่ายๆเลยนะ คือตอนจังหวะที่แบบมี Region Mark ทำงานพร้อมกัน สาม จุดเนี่ย monster เกือบทุกตัวมันจะกลายเป็น Seasonal Enemy ก็สามารถไปทำการปั๊มแต้มที่ในฝั่งของโซนแต้มแบบต่อสู้กันได้เลย หรือว่าใครที่จะรอลง Urgent Quest หรือจะไปตี Dead Enemy Gigantic อะไรก็ลองไปตีกันดูกันละกันเนอะแล้วก็เรื่องของตัวไอเทมนะครับเอออันนี้เกือบลืมเลย ในเรื่องของตัวไอเทมนะครับถ้าหากว่าเป็นตัว Cozy Lion อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในโซนสำรวจแบบทุกที่อยู่แล้ว แล้วก็สำหรับตัวหลอดแคปซูลอันนี้นะครับ Wind Vigor หรือว่ามันจะเป็น อาร์ วี Explode เนี่ย มันจะเป็นไอเทมที่เราก็สามารถได้จากร้านค้าก็ได้ แล้วก็จะมี drop อยู่ที่ monster ที่แบบเป็นบอสระดับ Gigantic แล้วก็จะอยู่ที่ตัวแรปปี้กันด้วยนะครับ ก็สามารถไปฟาร์มหากันได้นะสำหรับคนที่ต้องการไอเทมตัวนี้มาทำการตั้งขายหรือว่าเอาไปใช้งานกันนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของตัวกิจกรรมในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ถ้าหากมีการอัปเดตช่วงครึ่งหลังเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกรอบหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน